เมื่อนี้ครูบาสิมาแจกสูตรสําหรับญยติโยผู้ใดที่อยากจะลดน้าหนักแม่เบิกสูตรนี้เลยอันนี้เป็นสูตรดีที่สุดเลยวัตถุดิบที่เราต้องมีนั่นคือมะอึมะอึนี้เป็นมะอึสุกแห้งดีมะอึนว่ามัอึใหญ่ก็ไดหมดหลังจากได้มะอึมาแล้วนะกแม่ทาการผ่ามะอึมะอึนี้บ่ต้องลอกกราบก็ไดแม่ผ่าเป็นเปียงเป็นเปียงแล้วจึงผ่าเป็นต้นน้อยๆหลังจากที่เราได้ผ่ามะอึแล้วต่อมากแม่ลอกเอาในมะอึออกเอาเม็ดมะอึออกนั่นเองแล้วต่อมากแม่เป็นการตัด บักอึเป็นหั่นเป็นต้อนใน้น้อยเน้น้อยขนาดของการปาดต้อนบมักอึน,นี้น้อยใหญ่กระแมนขึ้นกับกูมักเลยสำหรับตัวกูบายเองแล้วแมนมักต้อนน้น้อยมันจึงยำสบายหลังจากที่เราปาดแล้วกระแมนเอาใส่หม้อเลยกูได้มีหม้อซึมก็ได,มได้มือไรมีหม้อตม้ตมน้ำกับใส่หม้อต้มน้ำก็ได้ตอนนี้แมนกำลังจับเอาบมักอึใส่หม้อต้มน้ำ หม้อตัวน้ำนี้ไฟฟ้านี่มันก็ดีอย่างหนึ่งเวลามันดีปุ๊บล้วก็ถือว่าซุกเลยมือหลังจากมันดี่ปุ๊บเราก็เงี่ยนยังบ่ทันเผาปุ่งเลยผ่านไปประมาณ5นาทีแล้วจังป่งก็ได้ว่ามะอึมันจังอ่อนมันจังนุ่มหลังจากหม้อนำฮอนมันดิ่ไป5นาทีแล้วป่งมะอึลงมาแล้วจึงเอามะอนั้นออกจากหม้อต่อมาก็เป็นการเอามือที่เฮาน้ำไปต้มนั้นมาถอดใส่จากเห็นบอมันกำลังงามเลยถือว่าผ่านไป5นาทีหลังจากที่หม้อมันดิ่แม่มันงามต่อมาเป็นสูตรไฮไลท์เป็นสูตรเด เรากินกับมื้อึนี่เลยเอาบวงตักใส่จอกสำหรับผู้ใดามากหลายก็ใส่หลายมากเมื่อก็ได้ใส่หน่อยกาแฟแต่ขอย้ำเด้อว,ว่ากาแฟต้องเปลี่นกาแฟขมแต่กาแฟในกระเแม่นขมบบปานใดขมอยู่ปานกลางแต่ว่าพอกินได้จากนั้นจากนั้นจะเหม็นเอาน้ำห้อนทอกใส่แล้วจึงเอาบวงขลแล้วก็กินกับมักอึที่เฮานำไปต้มนั้นกินแบบนี้ทุกมือ้อทุกมือ้อจะหให้ ตัวเจ้านั้นบ่อยากกินข้าวเลยเมื่อเรากินมังอื้อกับกาแฟกินนี่ต้องเป็นกินเ้าเธอหนึ่งเทียงเธอหนึ่งและการยันยง,งผู้ใดกินข้อแรงก็แม่กินตัวแรงอีกเธอหนึ่งสูตรสำหรับการลดน้ำหนักก็แมนมีสนีง่ายๆบ่ยอยากเมื่อก่อนน้ำหนักครูบาแปดสิบสี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำหนักครูบาหกสิบห้าแล้ว